ขวาเลยไม้ขวาเลยตีเลย
ตีเลยตีเลยตีเลย
ไม้เข้าขวา ชุบอยู่ เอา
เข้าเยอะพี่เข้าเยอะพี่
เอาชุบยังยังใช่ไหม
จบตัวนี้จบตัวนี้ก่อน
ตัดปากหน่อยครับตัดปากหน่อยปากเล่นฟรีแลนด์ป่ะปากเล่นฟรีแลนด์ป่ะ
พี่หาดปล่อยนะครับ
แทงปากไป
อย่าไปยักมาไอ้บ้างเลย
ไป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 เถอะไปเถอะ
ไม่ก็ไปสองคนเลยทั้งนั้นอ่ะ
เอาไงเหนือเหนือบอกเหนือบอกแค่แค่เหนือบอกอะ
เอ้าเหลือใส่แล้วน่ะ
เหนือไปแล้ว
สรุปเราไม่ได้ฟังกันเหรอหรือว่ายังไง
เขาเข้าวงไปแล้วไงเขาเข้าวงเลย
เพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเข้าตอนนี้โดนหน่วยนะต้องเข้าตอนนี้โดนหน่วยนะ
เพจแม่งไม่มีขึ้นแอนิเมชั่นดิพี่บอกไป
เหนือ
เอาละตอนละตอนละตอนละ ลำลำลำเพื่อนลำ
จะชุบจะชุบ
ลำเพื่อนลำลำเห็นเพื่อน
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ชุบอยู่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  เอา
เข้าเยอะพี่เข้าเยอะพี่
เอาชุบยังยังใช่ไหม ปังฮัลโหลได้ยินไหม
ค่อยค่อยค่อย
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
พี่ไม่อยากให้บ้าเครียดอ่ะ
ชุบแล้วชุบแล้วเอ้าไม่บอกว่า
จำแน่แต่บางทีชอบลืมนะ
ชุบซ้ำ
เคียวสวยใจร้ายเกินไปแล้วคุณเคียวสวย ใจร้ายเกินไปแล้ว
เอ้ยไปเอ้ยไม้มายืนดักเลนฝั่งนู้นหน่อยหลังไม่ไม่ไว้หลังสักสองสามคนพอ
ทุกคนครับโฟกัสนิดนึงครับ โฟกัส
ยังแหลก
โอ้ของสุกก็เยอะน่ะ หรือเจเนซิสวะพี่สูตรดำๆเหมือนกันอ่ะ
ข้าวรีอาไหม
สูตรเจเนซิสอ่ะสูตรสีเข้ม
ทำไมถนนผมมันพื้นอย่างเงี้ยเป็นปะ
เจเนซิสครับ
ใครมีข้าวให้รีอาไหมครับ
ไม่มีจ้ะไม่มี
มีเรื่องอะไร
ทิ้งไว้สามคนน่ะใครจะไปดูหลังสาม
สามหกหนึ่งสามหกหนึ่ง
เออหลังหลังทิ้งไว้สามคน ไม่ไม้ยืนหน้าเลยไม้ทั้งหมดยืนหน้าเลย
โดนพี่ไม่ต้องมา
พี่พี่ปั๊มเพนไม่ลง
จืดฉันก็ปั๊มไม่ลง
หมดเพนไปแปดอัน
ว่า
ไปฝั่งนู้นเลยเหนือบอกไปฝั่งนู้นเลยปักฉลามอยู่หลังมองไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวนี้ผมจัดการให้
โอเคเดี๋ยวเชอร์กับพี่โตก็ได้ครับด้านหลังอ่ะ
ไม่ไม้ไม้ไม่ได้เปรียบพี่มันเป็นเนินเนินนิดเดียวได้เปรียบเลยนี่
งั้นก็ไปดักเนินเท่านั้นอ่ะ
นี่ไงเดินเนินนี่ไงมาก็มาให้หมดเก็บคนเดียว
เข้ามาพี่เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยพี่เข้ามาเลยเข้ามา
ตรงนี้เนินนี้ปะเนินอย่างนี้
ลาเพื่อน
นี่
รู้
เนินอย่างนี้นี่ตรงนั้นไม่เนินเท่าไหร่นะเอาแต่ใส่
โอ้โหไม่เนินเลยอะพี่นี่นี่นี่เลยพี่
อยู่ตรงนี้
เอาหน้านู้นเลยเหรอ
ใช่ใช่อยู่นี่เลยไอ้ไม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 ้ก่อนเลยไม้ไม้ไปก่อน
คนรวมนะครับทุกคนรวมนะครับเทด้ามาหน่อยพี่
ยืนซะสลับทางฟ้าได้อะ
ถ่ายรูปเหรอ group shot เหรอ
โคตรเท่
รอรับเลยพี่
เหนือเรียกหมดไหมไม่ไหว
นี่คืออะไร group shot เหรอถ่าย group shot เหรอ
ไม่เราจะได้ไม่ตีกันเองไง
ไม้อยู่นี่นะพี่ไอ้ลำฝั่งนี่นะเดี๋ยวมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีในรูนั้นอ่ะ
ข้างหลังมีนะเอาไงบอกด้วยนะเหนือ
ให้เขาไปก่อนให้เขาด้วยก่อนโหลดีแลนสับหน่อยครับดีแลน
ฮะ
ไปช่วยไปช่วยเหนือหน่อยช่วยหลับหน่อยหนึ่งสาม
โอเคโอเคดูอยู่ดูอยู่พี่ขอไปเอาพี่
มาเชมาเช
โทษเลยปะ
ระวังระวัง
คนทีละคน
ไม่ถ้าถ้าถ้ามาเซสับอย่าเข้าใกล้ เดี๋ยวมันโดน
ปล่อยมาเชปล่อยมาเช
วาร์ปจังหวะ
ลำเสียบอยู่เออมันว้ามากเลยวันนี้ไม่รู้เป็นไร
เหมาะลำลำมา
มานะ
ไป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 เนินมาดิเนินมาดิ
เจนมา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 
เจนเข้าเจนเข้าเจนเข้ามา
ขวาไม้ไม้ตีขวาเลยไม้ตีขวาเลยตีเลยตี
นั่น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 
ไม้เข้าขวาอุ้ยไม่โดนใครจะกดรับ
regroup ด้วย regroup ด้วยอย่าเล่นกันหมดอย่าเล่นกันหมด
แยกมาเลยแยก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 มาหน่อย
เราเราเราเยอะไปเราเยอะไปกระจายหน่อยครับ
ฟ้าเก็บกล่องพี่ พี่สีฟ้าเก็บกล่อง
เออเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวไปไล่ให้เดี๋ยวไปไล่ให้
เห็นแล้วเห็น
เดี๋ยวไปไล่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 
ทีเดียวขี้คุณพระเอ้ย เอ้าผมหลุดวะหลุดเลยผมหลุดเลย
สองคนสองคนพออย่าแย่งอย่าแย่ง
อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมเขาหมัดเขาหมัดเขาหมัดใจเย็น
เที่ยวคน
หลังมาเลยพี่เข้าหน่อยปากปากไปปิดเลยปากไปปิดเลย
ไม่ได้ปิดให้
เจนสิเจนสิกำลังรี regroup นะ
ให้คุมหน้าหน่อย
ฮัลโหลเจสซี่ regroup ฮัลโหลพี่
ต่อได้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 อย่าให้เขารีอย่าให้เขารี
ไม้ไม้เข้าเลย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 
เนี่ยปัด
เงินรีคุกขวานะ
ได้สบายชุบดิ
ขอปากไปปิด
เฮ้ยถอยถอยถอยรวมหน่อยรวมหน่อยรวมหน่อย
สวยปะเนี่ย
ดันมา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 ช่วยเพื่อนด้วย
เฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยดูตัวปากหน่อยเฮ้ยฝั่งนี้ การฮับเปอร์การฮับเปอร์ ดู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 
ดูดูดูก่อนใจเย็นไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
regroup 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 อย่าเล่นหมดอย่าเล่นหมด
พี่หมองชุบอยู่ยะ
พี่อาจ
ชุบอยู่ยะ
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ลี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 
หล่อใจหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่
จบตัวนี้ได้จบตัวนี้จบตัวนี้ก่อน
ตัดปากหน่อยครับตัดปากหน่อยปากเล่นฟรีแลนด์ปะปากเล่นฟรีแลนด์ปะ
ไหวอยู่
พี่หาดปล่อยนะครับ
แทงปากไป
เอาเลย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวหน้าปล่อยแล้วถึงตัวหน้าปล่อยแล้ว
เด้งหน่อยเด้งหน่อยใครติดอ่ะ
โอ้โห
อ่ะแล้วก็ปล่อยกันนะครับปล่อยปล่อยแล้วชุบนะครับ
อ๋อเฮ้ยชุบอยู่ชุบอยู่
ไม่ว้ามาก
ชุบชุบขอบอยู่เออแม่งวาร์ปจริงอ่ะ
ตั้งนานเพิ่งมาตาย
มีคนเก็บกล่องนะคนเก็บกล่องนะ
พอเราเก็บพอเราเก็บ
ไม่ไม่ไม่บัง
หลังมาหลังมาหลังมาหน่อย
ลุกลุกขอบลุก
หลังเข้าครับชุบ
หลังเข้าหลังเข้ามา
หลังเข้าหลังเข้านะหลังเข้านะ
เฮียเล่นปากแม่งเลยสัส
เร็วครับเร็วครับเขาใกล้ได้
แบ่งแบ่งแบ่งมาหน่อยแบ่งมาหน่อยครับแบ่งมาหน่อยเร็วเร็วเร็วพี่
อย่าไปยักมาไอ้บ้างเลยไอ้เจ้าอยู่ไหนอะ
เอ้า
ไปเก็บไปเก็บ
ก็คือไม่ให้โอกาสเล่นเลยใจเย็นใจเย็น
ตัวผิดตัว
เล่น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 
ตีใครไม่ได้
หมดจะหมดแล้วหมดหมดหมด
สุดยอดนะครับ
งงมากครับน่าจะใกล้สอนอด้วย มันน่าจะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ที่หลังมึงดูเพื่อนด้วยมึงชอบแทงเพื่อน
ไม่ไม่ไม่กูดูแล้วไม่เมื่อกี้ภาพอ่ะมันอยู่หน้ากูเลยเว้ยภาพเขาอ่ะ
ภาพมันไม่ตรง
มันหน่วงมาก
หน่วงวะ
พี่รู้รู้ครับเรื่องภาพไม่ตรงรู้รู้รู้
โหลอยกระทงเน้น
ใจหายแวบเหมือนกันใจหายแวบเลยเมื่อกี้นะ จะเออจะแกล้งเฉยๆที่สุดล่วง
ห้าสิบแล้วพี่
อุ้มศพเขารวมกันเลย
ต้องรอกล่องหาย
ดียังการดียังคือคือตัดกระเพาะทิ้งไปแล้ว
กดไปเจ็ดขวด ผมอยู่เจ็ดขวดนี้ไม่ตายเลย
นิดนึงนิดนึงซื้อได้นะครับ ห้าก็มีแปดก็มี เดี๋ยวยังไม่ได้ไปยังไม่ได้เอาเข้าบัญชี
ฝั่งฝั่งสอนอใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ เออไม่ชอบหม่องไม่เคยเป็นหวังของครับ
ใช่
พี่ได้เลย
ก็มาสอง เดี๋ยว เดี๋ยว
หมอมาสอง
ขอบคุณครับ
หมอครับ